สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับพบกับพัตเตอร์ที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์เหมือนเดิมเลยนะครับผมตามแคปชั่นเลยหัวเรื่องของเราวันนี้นะครับ เรามีที่สุดของรถ 2 รุ่นนะครับผมของค่าย Toyota นะครับผมนั่นก็คือ Toyota Fortuner คันนี้นะครับวันนี้พัตเตอร์จะนำทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับผมมารีวิวกันให้ท่านที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังดูไลฟ์สดอยู่กำลังมองหา Fortuner หรือว่า Toyota CHR นะครับ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรามีเยอะมากนะครับผมต้องบอกเลยว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนหาเยอะมากที่สุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ที่หน้าฟีดของ Facebook ตัวเองด้วยนะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับบางคนอาจจะเคยเห็นว่า Toyota Fortuner มีตัวปีเก่าด้วยที่เป็นหน้านี้นะครับแต่อันนี้ก็คือเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนกระจังหน้ามาแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากฟรีดาวน์คันนี้นะเราบอกตรงๆนะครับผมบอกก่อนเลยว่าลูกค้าที่มีเครดิตนะครับลูกค้าฟรีดาวน์ได้นะครับผมก็คือจัดเต็มเลยราคาคันนี้อยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 15,000 เท่านั้นดอกเบี้ยพิเศษของโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานั่นก็คือ 0.99 เท่านั้นพร้อมของแถมนะครับผม 12 รายการนะครับใครอยากทราบว่าของแถมมีอะไรบ้างนะอยากหา Fortuner รุ่นนี้อยู่สีนี้อยู่นะครับ ฝากเบอร์เข้ามาเดี๋ยวพัตเตอร์จะโทรติดต่อกลับไปเดี๋ยวขอรีวิวรถก่อนว่าคันนี้ไม่มีอะไรบ้างนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 แต่ไม่ใช่ตัวขับ 4 นะครับมันจะดูแบบว่าเรียบร้อยนะบางทีดูแลทำความสะอาดอะไรค่อนข้างง่ายไฟหน้านะครับผมเขาเป็นไฟแบบ BI Xenon นะครับผมมาพร้อมกับ BI Beam LED นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Daylight นะครับเวลาเราเปิดขับตอนกลางวันก็จะมี Daylight ตรงนี้ไล่ลงมาด้านล่างนะครับผมมีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วย ชุดแต่งของเขาในส่วนของล้อเนี่ยจะมีพลาสติกสีดำนะครับไล่ลงมาเลยตั้งแต่ขอบล้อจนถึงด้านข้างจนถึงไล่ไปถึงล้อหลังกับด้านหลังเลยมาพร้อมกับนี่เลย แม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับถัดมานะครับมาดูของส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนี้เลยกระจกจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนี่ด้วยรถคันใหญ่ๆแบบนี้เขาเลยต้องออกแบบให้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับบางคนเนี่ยขึ้นมาด้านข้างนะครับเราพกกุญแจอยู่ที่รถเราก็สามารถกดปุ๊บแล้วก็เปิดประตูออกได้เลยนะครับ ด้านข้างจะมีบันไดทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้ก็บันไดที่เป็นรถ SUV เนี่ยที่เขาออกแบบมาใหม่เขาจะไม่ได้ติดกับตัวสเกิร์ตแล้วนะครับเขาจะติดกับที่คานรถเลยจุดเด่นอีกหนึ่งจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ ฝากระโปรงหลังรวมถึงไฟด้านหลังของ Toyota Fortuner นะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับเพราะว่าเวลาคนขับตามท้ายเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ากระจัง เขาเรียกว่าด้านหลังเนี่ยที่เป็นโครเมียมของเขาเนี่ยจะมีเขียนเลยว่า Fortuner แล้วก็ไฟท้ายแบบนี้ก็คือเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ สัญลักษณ์เครื่อง 2.8 นะครับ ด้านหลังก็เป็นประตู ไฟฟ้าแล้วนะครับผมของ Fortuner เวลาปิดฝาท้ายเราก็กดตรงนี้ได้เลย ปุ่มสตาร์ทนะครับ คันนี้เป็น push start แล้วนะครับ นี่ก็สตาร์ทติดง่ายมากนะครับ เบาะก็ฝั่งคนขับนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าถ้าฝั่งซ้ายก็ยังเป็นเบาะแบบ manual อยู่ Toyota Fortuner คันนี้นะก็ต่างจากตัวก่อนค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะนี้เลยมี paddle shift มาให้เล่นด้วยนะครับ หน้าปัด เข็มไมล์ต่างๆ หน้าจอแสดง มอนิเตอร์เนี่ยก็เป็นดิจิตอลหมดนะครับผมที่สำคัญก็เป็นภาษาไทยด้วย พูดถึงหน้าจอต่อบ้างนะครับ อันนี้คือหน้าจอที่มีมาให้นะครับ ก็เป็น touch screen ด้วย นี่นะครับผมมาพร้อมกับ Navigator นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงก็เป็น touch screen หมดเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัด touch screen นะครับสามารถมากดเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยปรับตรงพวงมาลัยได้นะอ่ะถัดลงมานะครับผมหน้าจอ passenger airbag นะครับว่าทำงานหรือไม่ทำงานก็จะแสดงผลตรงนี้นี่คือ on นี่คือทำงานอยู่นะครับถัดลงมาก็จะเป็นแอร์นะครับเพิ่มลดอุณหภูมิเนี่ยตามสไตล์ Toyota เลย Toyota ปีใหม่ๆจะใช้ไฟสีฟ้าแบบนี้ทั้งหมดนะครับเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับ temp อุณหภูมิเราสามารถมาเลื่อนปรับตรงนี้ได้นะครับปุ่มต่างๆจะอยู่ในซ้ายมือของเราทั้งหมด เวลาเราใช้งานเนี่ยทำให้รู้สึกว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานนะเวลาเราเอื้อมมือซ้ายมาเนี่ยเราก็มากดปุ่มต่างๆ อันนี้ได้นะครับ Toyota Fortuner เนี่ยให้วัสดุที่ค่อนข้างแบบ ก็โอเคนะค่อนข้างโอเคเลยนะครับเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเป็นหนังแบบนี้เลยนะครับเบาะใหม่ตึงๆ ถัดมาด้านบนนิดนึงที่เขาเปลี่ยนใหม่นะครับแผงด้านบนเนี่ยเขาจะออกแบบมาจริงๆ ก็ถามว่าใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้แหละ มันเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับไฟ 3 ดวงเนี่ยเขาเป็น LED แบบนี้ 3 ดวงเลย สีขาวนะครับผมก็ ตรงเนี้ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ว่าเขาทำมาเป็นแบบให้สวยงามเพิ่มความสปอร์ตเป็นแนวๆของ Fortuner เนาะ ตามสไตล์รถ SUV นะครับผมด้านหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับ การยืดขานะครับข้างหน้าจริงๆเนี่ยพัตเตอร์เนี่ยบอกคนขับที่พัตเตอร์นั่งเมื่อกี้ปรับลงมาสุดแล้วนะเกือบสุดนะนี่ก็ยังคนนั่งข้างหลังก็ยังรู้สึกว่านั่งได้นะครับแต่ว่าเขาจะมี legroom ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีให้สอดเท้าเข้าไปด้านล่างด้วยทำให้เวลานั่งเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบเนี่ยจะนั่งแบบเอนก็ได้นะครับผมก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมมาพร้อมกับตัวชาร์จนะครับถึง 2 จุดด้วยกัน นี่เขาจะมีตัวชาร์จด้านนี้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะใช้เป็น Universal นะครับผมเสียบกับตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เลยนะตรงนี้ก็มีที่ใส่แก้วสามารถวางแก้วได้แบบนี้เลย2อัน ถ้าไม่ใช้เราก็ ดันเก็บนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะหลังนะครับจะเก็บลักษณะนี้นะครับเพื่อให้เวลาบางทีเนี่ยเราจุของเนี่ยมันจุได้มากยิ่งขึ้น ถ้ารถที่ออกแบบมาให้แบนเนี่ย ให้พับเก็บแบบพับเฉยๆเนี่ยเท่ากับว่ามันจะสูญเสียพื้นที่เก็บของไปนะครับผมอันนี้ก็พับด้านข้างอย่างนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะข้างหลังก็มีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับไม่เหมือนกับ SUV บางรุ่นนะอาจจะมีที่ชาร์จแบตแค่ ช่วงตอนกลางนะครับมีที่ชาร์จแบตแต่ข้างหลังไม่มีแต่ Fortuner มีนะครับคันนี้ก็คือครบเครื่องเลยนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกอีกทีหนึ่งว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับผมคันนี้สีเทาพิเศษนะครับเครื่อง 2.8 ตัว V เป็นดีเซลนะครับปี 2015 หลายคนสงสัยปี 2015 เปลี่ยนโฉมแล้วใช่ไหมคันนี้เป็นปลายปี 2015 เขาก็จะเปลี่ยนโฉมเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับเป็นเครื่อง 2.8 ขับ 2 สีเทาพิเศษรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับใครอยากเป็นเจ้าของก็มาเลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะยังไงพัตเตอร์ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับรถยนต์มือสองนะครับใครที่อยากออกรถยนต์มือสองนะครับนึกถึงกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราโชว์รูมของเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับกรุงเทพมหานครถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ search Google เลยหรือโทรหาพัตเตอร์ได้เลยนะครับเบอร์พัตเตอร์จะทิ้งไว้ข้างบนแคปชั่นนี้เนาะ สุดท้ายแล้วนะครับผมฝากไว้ด้วยกับ YouTube Channel นะครับพิมพ์เข้าใน YouTube เลยกฤษฎากู๊ดคาร์คุณจะได้แบบรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่พัตเตอร์ไลฟ์สดไปเซลล์ท่านอื่นๆไลฟ์สดกันไว้นะครับผมทางทีมงานตัดต่อของเราก็จะตัดต่อคลิปวิดีโอหลายๆคลิปนะครับลงไปให้ท่านได้ดูกันว่าโชว์รูมของเรานะครับมีรถรุ่นไหนขายบ้างรถรุ่นนี้ขับยังไงภายในเป็นยังไงนะครับผมมีคลิปวิดีโอมากมายเลยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆมากมายเลยที่เราผลิตออกมานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพัตเตอร์ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ดูพัตเตอร์จนจบไลฟ์สดนี้นะยังไงติดตามกันใหม่นะครับในช่วงไลฟ์สดหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ